สวัสดีครับ วันนี้ป๋าตุ๋ยบายเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งขายไปแต่รถสวยรถมือสองวางใจเราวันนี้ป๋าตุ๋ยพาพี่เพิ่มมาครับ วันนี้พี่เพิ่มจะมาแนะนำรถโตโยต้าวีออสนะครับ เดี๋ยวพี่เพิ่มบอกรายละเอียดหน่อยนะครับผม
Toyota วี เอส หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง ประหยัดน้ำมันราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท
โอ้โห วันนี้พี่เพิ่มมีสิ่งดีๆมาให้นะครับ เดี๋ยวป๋าตุ๋ยจะพาดูข้างในเลยครับโตโยต้าวีออส หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ดูภายในได้เลย คันนี้นะครับ สมรรถนะรถมือเดียวจากศูนย์โตโยต้านะครับ รถมือหนึ่งเลยจริงๆนะครับ สภาพป้ายแดงสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คันนี้ได้เกียร์ออโต้สำหรับผู้โดยสารนั่งได้ห้าที่นั่งสบายๆนะครับ ราคาประหยัดแน่นอนเลยครับ ตามที่พี่เพิ่มบอกนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สิบสอง ได้ตัวรองท็อปครับ รถไม่เคยดมแก๊สนะครับ รถบ้านแท้เลยนะครับ คันนี้สนใจติดต่อหาป้าตุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่เก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งป้าตุ๋ยอยู่ทุกวันครับ